ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม Jeab Join TV นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาทำยาวิ่งเร็วให้ดูกันนะครับ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ อย่างที่หนึ่งนะฮะ ก็คือคุณต้องเอาขวดใส่น้ำนะฮะ แล้วก็ใส่ในทวารเข้าไปครับ เนี่ยเดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็ผมก็จะทำยาแบบอันนึงนะฮะ ให้เป็นวิ่งเร็วพอมาพอสมควรแล้วมั้งครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นแบบคุณภาพคือวิ่งเร็วกว่านะฮะ แต่เวลาจะน้อยลงนะฮะ โอเคต้องใส่น้ำตาลเข้าไปนะฮะ นี่นะฮะ สองอย่างนี้คืออุปกรณ์หลักนะฮะ ก็คือ Nether Wart นะฮะ แล้วก็ sugar นะฮะ ที่ได้จากอ้อยนั่นเอง โอเค นะฮะ แล้วก็อันนี้คือเวลานะฮะ จะทำให้วิ่งเร็วแบบ high speed คือได้นานขึ้นนะฮะ อันนี้คือจะวิ่งเร็วกว่าปกติของยาวิ่งเร็วอีกนะฮะ โอเค นี่เราก็จะได้ละ นี่ฮะ นี่ก็คือเห็นไหมฮะ speed นะฮะ มันจะอยู่ได้นาน แปด นาทีนะครับ กับอีกอันหนึ่งที่ใส่ glowstone เข้าไปนะฮะ คือจะอยู่ได้นาน หนึ่งนาทีกับอีกสามสิบวินะฮะ แต่ speed มันจะเร็วเป็นสองเท่าของอันนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเราไม่ต้องการจะดื่มฮะ คืออาจจะแบ่งให้ชาวบ้านด้วยนะฮะ ก็คือใส่นี้เข้าไป เท่านี้นะฮะ เราก็จะได้เป็นยาวิ่งเร็วนะฮะ แบบอันนี้ก็คือเป็นว่ายาวิ่งเร็วระดับเวลานะฮะ ก็คือจะนานมากๆนะฮะ โอเคได้แหละ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นแบบเน้นคุณภาพนั่นเองนะฮะ เห็นไหมฮะ โอเค ก็ต้องขอปิดการปรุงยาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผม บายครับ